สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้นะครับ เขามาทำอะไรกันกกอกนะฮะอ๋อหลังจากที่อ่าไปกิจกรรมที่วัดกกตูมนะครับ ก็มาที่กกอกกันต่อนะครับผมอ่าทนายนิทัศน์ครับถ่ายรูปตรงไหนครับ
อ๋อไม่รู้
ไม่รู้ครับอ่ะยังไม่รู้นะ
ต้องหาเจ้าปู่ครับเจ้าปู่มาไกล
อ่า อ่า
ฮะ เอาไปลองดูที่เลยนะ
อันนี้คืออะไรเอ่ยนะ
อันไหนอันไหนตำส้มตำ
อ๋อน้ำปลาร้านะครับ
ใช่
ครับผม
เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
เราไปทำส้มตำบ้านพี่มาศไหม
เอาไปแจก ใครจะเอาก็
ก็นี่ไง
ไปทำส้มตำบ้านพี่มาศ
เอาอยู่ในร้านแกน่ะ
อืม
ในบ้านแกเนี่ย
นี่ครับ น้ำส้มตำนะฮะน้ำปลาร้านะครับผม
พี่แมงกะบี้ฝากขายนะ
ครับ มีไม้ไหม
ไม่มี
ชิมสักขวดหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้แม่บ้านบ่าวหอมเอาอะไรมา
ร้านปลาโซไหม
เดี๋ยวถามแม่บ้านก่อนนะครับ
ร้านป้าซอปะ
เอ้า
แจกเลยเหมา
แม่หอม อันนี้มันต่างกันยังไงทำไมขวดไม่
ฮะเจ้าปู่เหมาแล้วครับ
เหมาเอา
นี
เหมือนกัน
หยิบไปเลยนะ ถ้าจะไปทำกับข้าวหยิบไปเลย
่ ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ก็
อันนี้เลยค่ะ
เหมาแล้วนะ
ก็ได้
อ่า
ก็ตำส้มตำไป
อ๋อ
ตำส้มตำ
ได้
อะ
นะครับแม่บ้านบ่อหอม
ของของปู่บอกต่างกันยังไง ของปู่มา
ฮะ
ของใคร
ของแม่บ้านเอง
น้ำปลาร้าของแม่บ้านนะครับทุกคน
อันนี้มีปูปลาร้า
ของแม่บ้าน
อันนี้
ครับผม
อันนี้ไม่มี
ปู่เอ่อเจ้าปู่เหมาแล้ว
ปู
มีเหมือนกันแต่
เนี่ยนะคะไปแจก
อ่า
ว่ามันก็ใช้สำหรับเข้มข้นนะ
อ่าจำลองถือไปแล้วเนาะ
ตัวเข้มข้น
อันนี้เข้มข้นปลาร้า
นะครับผม
ใช้ตำก็ได้
แม่หอมนะครับผม
แกงก็ได้
ผมนอนกอดทุกวัน
มาก่อนจะซื้อก่อนพูดมาไม่ได้
อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เชฟยันก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ยายลองจริง
อืม
โทรมาเด้อเจ้าน่ะ
มาพี่ก๊อกนิวนะครับ
เดี๋ยวยังจะมานอนกับพี่มาศ
อ่ะเดี๋ยวเชฟยันอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
นอนบ้านยายนะ
ครับผม
อืม
โอเค
โอเค เต็มแล้ว
จะไหนอะได้ปลาร้า
ไม่เป็นไร
นี่ยำลองเอามาใส่รถแล้วนะครับ
ยายหนีบไม่ได้นะ มันจะเละ
โอ้มี มีแค่หมู เออ
อย่าอ๋อ
ฮะเอาเหรอ ไม่ใช่แค่หมูเหรอ
จ้า
อ้าวนะครับ เรียกป้าซอนะทุกคนเนาะนะครับ เอากาแฟครับ
มีมีกาแฟขายด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เออ
ใช่หมักเมาบอลวัดไม่ใช่เหรอ
ดีครับ
ดีค่ะ ดูทุกวันเลย
ดูทุกวันเลย
มีกาแฟห้อนบ่กาแฟร้อน เออ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนี่
มีไหมป้าซอ
จ้า
อ่ะ
ไม่มีกาแฟร้อนครับผม
อ่ะหมดเหรอ
มีแต่โอวัลติน
อ๋อ
ไม่เป็นไรท่านั้น
อ้าว
โอวัลตินไหม
ไม่มีกาแฟ
แล้วแล้วน้ำดื่มมีอะไรมั่งอะครับ
คะ
เครื่องดื่ม
มีน้ำดื่มก็มีแต่น้ำธรรมดา
โอ้โห
อ่า
กาแฟไม่เอานะอดอดอดกินไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ข้าวกินไหม
เนี่ยข้าวให้พี่สมเกียรติก่อน
ข้าวมีข้าวมีค่ะ
มีคนเดียว
ผัดกะเพราผัดอะไร
ครับครับ
ผัดซีอิ๊วก็มี
สั่งเลย
กินข้าวกันมาแล้วจะให้คนขับ
อืม
อู้น่าสงสารเจ้าก็ทรมานพี่ลูก
เออ
ส่ง
แล้วได้ แล้วก็พี่แดงอยู่ไหม
อา นะครับ
พี่แดงก็
คุณไมโกะก็มาหาป้าซอนะครับ อา
กินอะไรดี
เป็นร้านอาหารตามสั่งครับผม
มากันแล้วเนี่ยกำลังจะเดินทางมา
กระท้อน
อันนี้กระท้อนอันนี้ฟ้าเขียว
โดนหลอกไปแล้ว
ครับ
ฟ้าเขียว
โดนหลอกอะไร โดนหลอกเขาไม่มา เอาอีกเลย
ไม่ไม่รู้จักครับผม
สองวันเลย
ตอนตรงนี้ก็เหมือนกันตอนนั้นก็เห็นแบบกว้างมากเลยนะแต่จริงๆก็ไม่ได้กว้าง
อืม อา แต่ปู่มาเห็นของจริงนะครับ
นั่งเลยเป่าพัดลม
นี่ว่าของคุณพอลลี่ใช่ไหมอันนี้
อา ครับผม
ใช่
ครับ
ก็มีเท่านี้แหละครับ ใน ใน ในกล้องกับ อ่า ใน ในความเป็นจริง
ใช่อยู่ในกล้องแบบร้านกว้างใหญ่มาก
ดูใหญ่ใช่ไหม? อ๋อ
มาทางนั้นนะ
จริงๆแล้ว
ครับผม
เอาไปทางไหนอะ
นาทีบอก
อืม
ไปทางไหน
นัดแล้วไม่มาสองวันแล้ว
เหรอ
นาทีบอก
ดันแล้วไม่มาแสดงว่าไม่ต้องไป
อ๋องั้นผมก็ขึ้นรถคนเดิมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม
อืม อา นะครับ ตอนนี้ก็นั่งกันที่โต๊ะนะครับ ป้าซอนะครับผม อะ นี่นะครับ อะ เชฟยันนะครับ มานั่งก่อนเนาะ นะครับผม
ครับผม ครับผม
อะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อกัน
ได้ไหมคะกล้วย
ฮะ
ได้ยินเสียงก้องแก้งเลย
กล้วยมันลูกเล็กไปหน่อยนะครับ
อยากกินกล้วย อยากกินกล้วย
อยากกินกล้วย คุณเมโกะครับ กินกล้วยไหมครับ?
อยากกินกล้วย อยากกินกล้วยค่ะ
ใกล้ ๆ เนี่ยครับ ใกล้ๆ
เล็กนิดเดียวเอง
เล็กนิดเดียวครับ
ถ้าเป็นกล้วยนี่เรียกแต่ไม่โกะ
มัน <laughs> เอาหน่อยนะ เอาหน่อย เออ
วันนี้เรามากินกล้วยไก่นะที่โก๊กกอกค่ะ
มากินกล้วยไกลนะครับ อันนี้มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ อืม
ไก่นะคะโก๊กกอกค่ะ
ไลฟ์สดหรือว่าคลิปเนี่ย
คลิปครับ
อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
คลิป
วันหนึ่งอาจจะเอาให้ได้ยี่สิบคลิปเลยใช่ไหม
สามร้อยกว่า
ไม่ถึงแล้วครับประมาณ
นี่สามร้อยกว่านะครับ
4 คลิปเอง
โอ้
<laughs> น้อย
วันนี้เอาไปเลย
ฮะ
วันนี้แมงกะบี้ฟิล์มก็มากับเรานะคะ
ห้าหกคลิป
ใช่ครับ มา มาด้วยกันนะครับผม
เขาไม่ได้มาเขาอยู่นี่อยู่แล้ว
อา
อ๋อเหรอ
ครับผม <laughs> อยู่นี่อยู่แล้ว อ้าย ยำลองชื่นใจนะครับ อืม อา
แต่ว่ากล้วยนี่สวยนะ มันเป็นลูกแบบ
มันใหญ่นะ
ตอนนี้นะ
มันเป็นแบบกลมๆป้อมๆดีนะเออ
นาทีกำลังเดินทางมา
โอเค รอพี่นาทีใช่ไหม?
เพราะว่าเขาเขาไม่
อา
มันว่า
มานัดแล้ว
โอเค
โอ้
อ่า ฝั่งฝั่งโจทก์เขาเรียกโจทก์ใช่ไหม?
เป็นยังคือกำดีนะ
จ้าสอง
ไม่มา
กำไม่ปล่อยเลยนะครับพี่น้อง
วันแล้วกี่ตัว
โอเคไม่มา
สองวันแล้วนะกี่
อืม
เออกล้วยน้ำว้า
ตัว
ครับผม
ใช่
กล้วยน้ำว้า
พันธุ์นี้สวยนะพันธุ์นี้สวย
นี่เราเอากล้วยให้น้องไม่โกรธนะ
นี่
กินแล้วจะจะไอ้นี่ไหม
กล้วยกล้วยกล้วย
พันธุ์นี้สวยนะครับ
ครับ
เอากำนี่กำนี่แก
ปื้อเต็มกำมือพอดีครับพี่น้อง
โอ้โฮ
กำลังดีแหมชำนาญ
มันกำลัง ดี
เนียงเลย
ชำนาญ
อืมนะฮะ
เนียง
รีวิวเนียงความ
ชำนาญอ่ะ
กำแล้วต้องเนียงด้วยนะ
ว่าเหนียวพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
โอ้ยคลิปนี้ล้าน
เออ
เบิ่งคนงามสิกิน
วิว
ฮะเท่าไรนะ
กล้วย
ล้านวิวนะ
ล้านวิว
ล้านวิวหรือเขาเขาหายจาก
ล้านวิวนะครับเคกิน
ไม่
ช่องไปเลย
กล้วยล้านวิวนะครับพี่น้อง
รีวิวการกิน
ดู
อ
ไอ้
คนหนึ่งในไทยนี่กระจิบ
า
รีวิวกินกล้วย
ปากแล้ว
ครับ
นะคะ
อยาก
ผม โอ้
โอ้
โอ้ยวิธีกินกล้วย
ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ยายจำลองตกใจครับ ยายจำลองตกใจโอ
ใหญ่มากคนมา
โอ้
้
ยทำก็ได้
โอ๊ยวาย
โอ้เป็นแต่
เออ
หายใจบ่ออกเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
กล้วยกอกๆอร่อยไหม
เออ
เออดูนะ
อืม
หวานไหมมันหวานหรือเปรี้ยว
เดี๋ยว
หวานแน่นอน
หวาน
อ่า
หวานใช่ไหม ไม่เปรี้ยวนะครับพี่น้อง
นะครับ อือหือ
กินเปลือกมันด้วยนะนี่
ข้างในจะเป็นสีส้มๆแดงๆ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
เลย
ส้มๆ ไม่รู้มันพันธุ์อะไรนะ ผมก็ไม่รู้จัก
ทานอะไรอ่ะ มันปอกไม่ค่อยออกอ่ะเห็น
มันยังมันยังไม่สุกดีหรือเปล่าครับ
เออ มันยังไม่สุกดี
กินได้กินได้แต่ก็ว่ากินได้นะมัน
อืม มันยังไม่สุก
มันช่วยให้ไอ้นี่อ่ะ
นี่แมงกะบี้คิดอีหยังวะ
อ่าไม่ใช่ ผมผมมาเป็นตากล้องไอ้ตุ้มตามเนี่ย
น้ำลายไหล
จ้องเอาจ้องเอาเนี่ย
เนี่ยกล้องตุ้มตาม
มากับมา
นานๆผมไม่ได้เจอทีเนาะ
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
เออฮะไอติมไปไหนอ๋อไอติมนะครับ
อืมได้ไอติมแล้ว
เอารถกาแฟไอติมนะให้ท่าน
ว้าว
ขอให้
ไปกินไอติมเลย
เจ้าปู
เจ้า
ไม่เอาครับเอาไอติม
มีกะทิไหม
ใครจะเอาไอติมมาเอาเด้อ
อ่า
โอ้ยมีกะทิไหม
ไอเต็มไอเต็ม
ไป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 
นะครับอ้าวเจ้าปู่เหรอครับ
ไม่ได้กิน นะเอากะทิมีกะทิไหม
อืม
เอากะทิสุกเลยแม่
เอาเป็นถ้วย
แม่โกแม่โก
เอาแบบเอาแบบนี้เป็นถ้วยถ้วย
ไอติมต่อนะคะ
ด้วยเนาะ
ครับ
เจ้าปู่เลี้ยงไอติม
พ่อค้ามีถั่วดำไหมฮะ <laughs> มีถั่วดำไหม
เป็นกะทิอ่ะ
ถั่วดำหมดแล้วครับผม
ถั่วดำหมดนะครับ บอกแล้วขายถั่วดำขายดีฮะ
นี่เด้อ
เออ
แกแกตักเป็นถ้วยได้ไหมล่ะ
ขอถ่ายบ้างนะคะ
เอากะทิที่ตักเป็นถ้วย
หึเสียงอะไร
มีเป็นถ้วยแบบนี้แต่
อืม
ไม่อันอันที่ว่าจะเป็น
ไม่กะทิกะทิที่ใส่อันเนี้ยมีถ้วยใส่ให้ไหม
อืม
บ่มีครับมีแต่จอก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเอาเอา
วันนี้ปู่
เอาไงดีครับ
เอาของ
ก็จะเลี้ยงไอ
เจ้าปู่
เอาเอาของป้าซออย่างนี้ได้ไหมป้าซอ
ติมค่ะ อ่ะได้ค่ะได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาเจ้าปู่ก่อนนะครับว่ายังไง
เอาอะไรนะ อ๋อ อย่างนั้นได้เลยค่ะ ได้เลย
นี่
เออเอาอย่างนี้ใส่ได้ไหมคะพ่อค้า
ได้เลยได้เลยใส่เลยค่ะ
ตักใส่เลย
อันนี้ง่ายกว่า
มาแล้วนะอ้าวนึกว่าพี่แดงมาไม่ใช่
เออ พูดภาษาเหนือ
ว่ามีแบบมีมีแบบ
เป็นคนเหนือครับ
อ๋อใส่ใส่ใส่บนแก้วนะครับผม
คนลำปางครับผมเอ
จ้าโอ้ลำปางเหมือนกัน
เอาตักตักมาสองถ้วยก่อน แล้วใครจะเอาอะไรก็
เคลื่อนเคลื่อนคิวล้นนะครับผม
เลือกเลยมันมีแบบนั้น
ครับ
โอ้โหนะครับ ใส่แก้วนะครับ
ท่านผู้ชม แก้วกันกินน้ำมาใส่หอมนี่ครับว่า
ไม่ครับ ครับ
โอ
ธรรมดา
้
เอา
อันนี้นมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
เอาเอามาอีกถ้วยหนึ่งครับ แล้วใครจะเอาอะไรก็มาเอาเด้อ
อ่า ได้เลยครับ โอ้โหคึกคืนคึกคืนนะครับ
เจ้าปู่สายเปย์
ครับเป็นยัง
นี่ของพี่
นะฮะ
เราเอาอะไรดี
พี่คนนั้น
อืมอืม
เออพี่พี่สมัย
มีผู้ติดตามถึง
ครับ
นะครับผม
นี่นี่
โอ
กอกครับผมอยู่บ้านกกอ้กครับตอนนี้
โหนะครับ
ดังเลยค่ะ
เขาก็เพิ่งเปิดไง
ดังเลยค่ะ แค่
เอา
เยอะแยะไปหมดเลยเอา
พันกว่าเอง
พันกว่า โอ้ยได้เยอะแล้วนี่
จ้า ก็หน่อยเดียวก็ทำมาสองปีแล้วก็เดือนหนึ่งก็จะ
อ๋อ
ทีนึง
อันนี้จะมาถ่ายจะมาถ่ายคนกินหรือว่าจะทำอาหารครับ
ค่ะก็คนสั่งก็จะทำค่ะ
เอาคือไม่สั่งกันเลยเนี่ย
ก็มีค่ะใครสั่งใครสั่งแล้วค่ะจานหนึ่งใครสั่งก็สั่งนะคะยายซอจะจะทำค่
อ่า
อืม
ะ
อ๋อใครสั่งก็สั่งนะครับ เออเพิ่นจะได้เพิ่นจะได้ขายนะครับผม
มาเจอมาเจอพ่อค้าไอติมคนลำปางนะเจ้า
ปี เออ ปีมาจากไหนเนี่ย
พี่เป็นคนลำปางอยู่หลังสนามบิน
เอาอะไรดีเนาะ
อ๋อพี่พี่มาจากไหนเนี่ย
นะครับ
พี่ลูกคน
วันนี้วันนี้ป้าซอ
กรุงเทพ
ลำปางไปกรุงเทพ
รู้สึกดี
อ่ะ
จากกรุงเทพก็มา
ก็ เจ้าปู่บอกว่าให้เราเอาอะไรเราก็เอาเลยนะครับ
บอพี่
มีมีทุเรียนไหม
ทำลำปางกว่า
ทุเรียนเป็นเป็นเป็นทุเรียนแบบนั้นครับ
ไอเนี่ยเนี่ย โอเคเอาเอาทุเรียนแบบนี้นะครับ เอายำปาล์มใส่นะครับ
แม่จ๋ายังมาแล้วเนี่ย
นะฮะ อะนะครับ นี่พี่หนึ่งฤทัยนะครับ กินไปแล้วนะครับผมฮะ
อยากกินไอติม
เอาได้พี่เอ่อเจ้าปู่น่ะเจ้าปู่เลี้ยง
เอาเหรอ
เอาเจ๊งผมเอาทุเรียนอย่างนี้เนาะโอเค บอกละบอกพ่อค้าละ
เจ้าปู่เลี้ยงไอติมเหรอครับ
ใช่ไม่รู้อีกเหรอ
โอ้ยอย่างนี้ผมผมเอาได้ไหม
จัดหนักเลยล่ะ
ได้สิจัดหนักจัดเต็มนะฮะ
จัดหนักเลยล่ะ
ของพี่ในเหียสองก๊อกพี่แจ๊
ไปละ
อืม
ฮะ
ถ้าเอาเป็นอันนี้บ่ได้บ่เอา
ครับ
เอ้า
มันเป็นอันนี้บ่ได้
ยายกลับมานะปอ
โอ้โฮ
แมงกะบี้
ครับ
ตาม
อะไรมันคืออะไร
นี่ไง
แจกที่ที่
ครับผม
ตูมอะแจกเอ่อคนป่วยผู้สูงวัยแล้วก็เด็กครับ
ป้าเขาใจไม่สูงวัยเลยหกสิบห้าหกสิบหก
ป้าป้าคำใสไม่ลงชื่อไง แล้วก็
ก็เลยอดเลยนะเจ้าปู่
แล้วก็มีอะไรอีกนอกจากเด็กแล้วยังมี
หนูจะกินแบบนี้ไหมอะ
มีคนหนึ่งเขาเสียชีวิตด้วยแล้ว
เอามาให้แม่ค่ะ นึกว่าจะมารับอ่าอังเปาจาก
ได้ได้ได้เดี๋ยวรับกินไอติมก่อนเดี๋ยวแจกอังเปา
เป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเปลืองเขาไง
แล้วแล้วพรุ่งนี้ป้าคำใสไปจำปาดงพรุ่งนี้ไปแจกที่จำปาดง
ป้าคำใส่ไม่ไปเพราะว่าป้าคำใส่
อะนะครับผมเอานะครับ เชฟยันไปไหนนะครับอ๋อเชฟยันไปหาต้อง อ่าทนายนะครับผม
เสียดายนะกลายเป็นอดีตไปแล้วนะ
นี่ต้องถามผมนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ <laughs> กางเต็นท์กางเต็นท์
ยิ่งไปดูไอ้ตรงลานพญานาคสองร้อยตารางวา
อา
มันล้อมด้วยหมู่บ้านคนหมู่บ้านสวนยางหมดแล้วเป็นไปได้ยังไง
อืม
ครับ
ครับ
ผมยังงงหมดเลยนะ
อืม
อืม
นะครับ ทนายนิทัศน์ก็มองไอ้นี่ครับ
เมื่อก่อนก็มียูทูบเบอร์มาพักที่นี่ครับ
แต่มันก็เป็นไปแล้วนะอะไรก็เมือง
อ่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์เก่า
ครับ
ไทย
แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับมี
ความไม่เป็นธรรมมันก็เยอะแยะไป
ใช่แล้ว
น่าจะมีเจ้าของเขาอยู่ครับท่าน
น่าจะได้
ไม่มีใครแล้วครับ มีแต่เหลือเหลือ เหลือแค่บ้านบ้านปูนแบ้งบ้านแมงทับพลูครับ
เนี่ยฮะ
คือบ้านหลังคือเขียวครับ
อ๋อ
เป็นร่างเป็นบ้านที่ FC สร้างให้ครับ
คือตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวพูดง่าย
อ๋อ
เหลือคนเดียวครับ
เหลืออยู่คนเดียวนะครับผม
ตอนนี้เหลือยูทูบเบอร์คนเดียว
ครับผมใช่แล้ว
ออกกล้าอยู่แล้วผมไม่กล้าอยู่ไม่อยู่คนเดียว
อาปีโป้อ่าปีโป้มาทักทายทนายนะ
อ้าว
อ่าปีโป้ปีโป้เป็นหมาป้าซอครับ <laughs> ไม่ดุหรอกครับ
เอาแล้ว
โป้
แล้วปกติเขาเช่าเท่าไหร่ไหมครับพี่ในกระท่อมเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าปกติผมนอนแต่
เดือนละสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่เหรอ อันนั้นรายวันหรือเปล่านู่น
อ่าสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่า
รายวันอยู่นู่นรายวันอยู่นู่น
อันนี้รายเดือน
แต่ว่าเดือนละเดือนละสองพันห้า
อันนี้รายเดือน
อยู่ได้ไหมเนี่ย
อื
โอ้ยมีคนอยู่นี่
ม
โอ้ยอยู่ได้อยู่ได้ค่ะ
ใช่
เอ่อนี่ครับทนายถถหลังนี้ดีสุดครับ
ท่านทนาย
เหรอ
โอ้ยท่านผู้ชมทนายปลุกไอ้นี้ครับ
หลังนี้ดีสุดแล้ว นะครับ หลังนี้ดีสุดดีสุดแล้ว
ปลุกต้มนะครับเกสต์เฮาส์ครับอ่าคอนโดมิเนียมครับอย่าดึงเขาแรงนะประตู
อื้อฮือ
เขาเขามันมีมันมีคุณ
เขาจะหลุดท่าน
เฮ้ย
เป็นไงครับ
ห้องน้ำในตัวไหมท่าน เปิดไฟ
โอ้ยห้องน้ำในตัวเลยครับ
เปิดไฟ
วิมานลอยเลยเนี่ย
นี่นี่ไฟนี่ไฟอยู่นี่
อ่าไฟ ไฟอยู่ขวาทนายขวามือ
โอ้ อืมท่านผู้ชม
เป๊ะ อา นะครับผม
ทนายมาเยี่ยมเชฟช่วยกัน
ฝาฝาน่าจะเปิดออกได้ทุกฝา
ลุงครับทนายจะเปิดดงให้เป็น
เหรอแค่นี้
อ่า
อืม
เอง
จะเปิดได้ทุกฝา
ไปในรถครับผม
แค่นี้เองเห
ครับผม
ครับผม
รอแต่ผมอยู่
ครับ
นี่
โอ้ย
พี่พร
ไม่ได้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 พูดเล่นนะ พูดจริง ๆ นะ
ครับผม
เล็กกว่าห้องน้ำโรงแรมของที่ภูเก็ตอีก
ครับ
อ๋อ
อื
ครับท่าน
แต่ว่าเปรียบเทียบสนุกสนุกนะอย่าไปคิดเรื่องมันนะ
ทางนี้ก็นอนสี่คนได้ครับทนาย
แล้วได้ได้
เออ
ครับผมนอนสี่คนได้ครับ
จริงๆมันเป็นวิมานน้อยนะครับผม
อา วิมานน้อย
อืม
อืม
น่ารักดีอยู่
อืมแต่ก่อนยูทูบเบอร์เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เสียดายเสียดาย
อยู่หมดเลยครับ
อ๋อเมื่อก่อนยูทูบเบอร์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม
นี่ ๆ ๆ ๆ คน คนเนี้ยเขาคิดถึง เขาคิดถึงเทพยันที่สุด
ใครอ่ะ
อือ ปลาหมึก
ยังปลาหมึก
อ้าว ปลาหมึก ไม่รู้จักปลาหมึกเหรอครับ?
บักโบมมาพักอยู่เนี่ย
แมน
โอ้บอกภาคกีมึงออกมาทำไมบอกโบม
ปลาหมึก อะไรนะ
มึงไม่เห็นอย่างนี้โบม
ก็สะเทือนใจนิดนึง
เออ
โอ
โอ้
ยมึงนี่เนาะ
๊ย
ออกมาออกมา ไม่ออกครับท่านผู้ชมไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
คือคือต้นกำเนิด
ฮาเลย FC เอาฮานะครับ
ออกมาออกมา
เออ ออกไหม?
มึงจะออกมาหรือบอกมาบอกภาคกีมึงเนี่ยเดี๋ยวดูมันหลีอยู่นี่วะ
มากิน
แรก ๆ เลย
โอ้ยนี่บอกสมบัติมันน่ะ
โอ๊ย ไม่รู้ครับโอ้โฮนานมาแล้ว
มันบอก โอ้ตายมาเอาเด้อสมบัติมึงนี่แม่
อืม อือ ๆ ๆ
นี่ครับบักบูมน้อยร้อยเอ็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เรายูทูบเบอร์มารวมตัวกันนะ
ท่านผู้ชมพักอยู่ตรงนี้ครับตามคำบอกเล่าของ
สร้างความเจริญสร้างให้หมู่บ้านมีรายได้ให้คนรู้จัก
อันนี้ครับไปใส่บ่นี่ ไปขายติ๊บเข่าวะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทุกวันนี้ก็กลายเป็น
ไม่รู้ครับ
ขายติ๊บเข่าอยู่
ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวมันก็มาดอก
ประวัตินะประวัติศาสตร์
ทั้งพญานาคทั้งบ้านยูทูบเบอร์
โอ้ตรงเนี้ยสมบัติมัน รอดอันนี้บอกขวดที่เขียวผมบอก
ไม่ใช่ ลูกเขียวไม่รู้ อืม
อยู่นี่แหละเขาสวนยางอยู่นี่
คุณแดงก็ยังยืนยันแบบนี้นะครับก็คือเขาจะทำไว้เป็นประประวัติศาสตร์เลยต่อไป
ครับ
คือเขาจะไม่อะไรเลยครับ
เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะ
จะปล่อยไว้เป็นที่เที่ยว
อืม
แบบใครอยากมาพักมาอะไรก็มาได้เหมือนเดิม
เออเนี่ยผมก็ว่าน่าน่าจะนะสร้างเป็นเป็นหมู่บ้านโอ้แต่ว่าถ้ามามามาพัก
ครับเนี่ยเนี่ย แมงกะบี้มามาแนะนำ
หือ ผมอะเหรอ?
รายละเอียดให้ท่านทนายทราบหน่อยว่าอะไรยังไง เพราะพี่ไม่ว่างพี่จะกิน
รายรายรายวันผมไม่ค่อยรู้ครับ
ทำไมทำไมมันต่าง
รายวันไม่ค่อยรู้
ทำไมต่างกันค่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นต่างกันยังไงไม่รู้
ต่างกันเพราะนี่มันมีแบบเป็นคล้าย ๆ resort
อืม
มีน้ำอุ่น ห้องน้ำในตัว ใช่ไหมครับ มีที่นอน มีอะไรให้หมด แต่ไม่ แต่ไม่ใช่แอร์นะ พัดลม
โอ้ไม่ต้องใช้ที่นี่มันอากาศ
อืม
อากาศเย็น
มันดีอยู่แล้ว
เพราะ
ค่ะเคยมาพักหลาย
เออกลางคืนก็นอนสบายอยู่แล้ว
มีมีมอดไหมแมงกะบี้
อืม ไม้ไผ่มันก็มีบ้างครับ แต่ว่าของพี่แดงไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีนะ
อ๋อห้องน้ำในตัวมีห้องใครห้องมันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะห้องใครห้องมัน
ใช่ครับ
โอ้นี่นี่มันก็เสียดายนะ
อืม
คือคือไม่ได้เสียดายอะไรเสียดายโอกาสของคนในพื้นที่นะนะอืมก็ก็
อืม
แล้วอย่าง
ก็แมงแมงกะบี้คิด
ครับ
อย่างถ้าที่พักเนี่ยครับถ้าที่พักสมบูรณ์เนี่ย
ว่าจะกลับมาฟื้นฟูได้ไหมเนี่ย
ชาวบ้านมีหน้าที่แบบว่ามา
ผมก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
เก็บกวาด
แต่ว่า
มันขึ้นอยู่กับคนในหมู่บ้านน่ะ ถ้า
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ถ้าคนในหมู่บ้านต้องการสามารถทำประชาคมแล้วไอ้พื้นที่ตรงนั้นสองร้อยตารางวาเราขอขอใช้กับทางป่าไม้ได้
อืม
ถ้าเราทำถูกกฎหมาย
อ่าอ่าฮะ แต่จริง ๆ ผมก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ตรงนั้นมันไปเป็นอ่าที่ป่าไม้ได้ยังไงอะเพราะล้อมรอบมันเป็นที่ทำกินหมดเลยอ่ะ ที่ป่าไม้มันไปอยู่กลางไข่แดงได้ยังไง มันผ่านหมู่บ้านเข้าไปได้ยังไง
อืม
เขาบอกอยู่ตรงหางพญานาคค่ะ
ครับ ฮะ อ้าว เหรอ
ข้างหลังดูข้างหลังเนี่ย ข้างหลังก็เป็นสวนละเป็นเป็นเป็น
อืม
ที่ทำกิน
ที่ทำนาข้างหน้าก็เป็นถนน
ครับผม อืม
แล้วก็
ทนายเห็นแล้วทนายอึ้งไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วก็อึ้งครับ
อึ้งนะครับ
มึนมึนมึน
มา มึนเลยนะครับ
มันตึนมันอึนตึน
มึน
อย่าไปมึนนะครับ
จริงๆจริง ๆเนี่ยการการจับ
อืม
GPS เนี่ยจะต้องมีอีกหน่วยงานหนึ่งเข้ามา
ครับ อืม
โดยมากจะเขาจะให้กรมทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมมาจับ แล้วมันจะต้องมีอัตราส่วนด้วยหนึ่งต่อสองพันหนึ่งต่อห้าพันหนึ่งต่อสองหมื่น
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณแค่เส้นผมนิดเดียวเนี่ย คุณสามารถขยับไปถึงกินเป็นไร่ๆได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่มาจับเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกิดจากแรงกดดันอะไรหรือเปล่าที่จะมาจับ
ครับ
GPS ครั้งแรกอ่ะมันก็ทำให้
อืม ครับ
ตรงนั้นกลายเป็นป่าไม้ไป แต่ถ้า
อื
อืม
มาจับกันจริง
มค่ะ
ๆ แล้วมาจับโดยคนส่วนกลางนะ
ครับ
ที่เขาไม่มีส่วนได้เสีย แล้วก็ใช้อัตราส่วนที่มันละเอียดพอนะ
อืม
ผมเชื่อเราตรงนั้นไม่ใช่ อืม
เสียบรรยากาศเอ่อสูญ
อืม
อ่า
เสียเนาะนะคะ ก็สร้างขึ้นมาใหม่
มันมันดูไงมันก็ไม่ใช่
เป็นประวัติศาสตร์ของ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
นะ
เพราะว่าตำนานก็คือตำนานเนาะ
จบไปแล้ว มันก็ผ่านไปแล้ว
เพราะว่ายังไงก็คืน
แต่แต่ถ้าตรงเนี้ย
นี่ก็คือเพียงแค่ท่านทนายแสดงความ
อ่า
คืนแบบว่า
แค่แค่
พื้นที่ให้กับเจ้าของนะครับ
พูดมาเห็นสถานที่แต่ตอนเนี้ย
เพราะว่ามันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
ผมผมผมก็มองถึงการจับ GPS ว่ามันอาจจะจับไม่ถูกต้องหรือเปล่า
นะครับ อืม
ก็เลยไม่แน่ใจ
อะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้แมงกะบี้ฟิล์มขอจบคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ